ขอจัดเต็มหน่อยครับไปกัดไปเลยสีเขียว เน้นๆแล้วค่อยๆระเบิดไปสี่ร้อยไป สีเขียวเน้นๆ สามพันสองร้อย ครับโอ้โห หนักอยู่นะดอกเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับแล้วเบิ้ลไปอีกโอ้โหอีก สองพันแปดร้อย โอ้ โอ้ได้เล่นเลย ได้เล่นเลย
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่อะไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับน้าแมวปั่นแตกนะครับในเกม Dragon Heart สอง ของค่าย พี จี นะครับโอ้โหเกมมังกรของเรานั่นเองนะใครที่เคยเล่นภาคหนึ่งมานะครับเกมนี้เป็นภาคสองครับแต่ว่าน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วแหละเพราะว่าก็ออกมาสักพักแล้วนะเกมนี้โอ้โหค่อนข้างภาพสวยเลยทีเดียวเชียวแหละจะบอกให้นะเปิดไปที่ไม้ละห้าสิบเลยมา ไม้ละห้าสิบทุนห้าร้อยนะน้าแมวพกมาในวันนี้เออไป ไป แล้วดูคูณเดแจ่มปะล่ะแจ่มปะล่ะบอกเลยแล้วดูสองร้อยมาดอกนี้แล้ววายมาอย่างนี้รออะไรอ่ะโธ่น้าแมวเลือกเกมให้ไม่เคยพลาด เล่นแล้วคิดถึงเลยอะ คิดถึงสมัยก่อน ดู โอ้โหดูทั้งกระดานนะสวยมาโอ้โหเป็นไงโอ้โหแล้วดูมาสีแดงครับ สีแดงมาสีเขียวมาจะถึงไหม ไม่น่าถึงมังกรปะเฮ้ยได้ลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นอยู่นะอุ้ยสองตัวโอ้โหไม่ถึงขาดสองตัวทุกคน โอ้โหมึงให้ก็ไม่ได้เนาะสองตัว ไปครับเพิ่มไม้ แต่เกมนี้น้าแมวจำได้นะครับว่าเป็นเกมที่แตกค่อนข้างง่ายอืมเลยเล่นไม้หนักได้นะ แตกค่อนข้างง่ายเลย โอ้โหแล้วดูเด็ดเห็นไหมเขียวไปแล้วอะ ฟ้าก็ต้องมาเขียวไปแล้วฟ้าต้องมาปะ แล้วแดงก็ต้องมาปะ ฟ้ามาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อย ฟ้าตื่นแล้วปลุกปลุกแดงหน่อยลูกปลุกแดงหน่อยเว้ย เอาเว้ย ปลุกแดงหน่อยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวห้า โอ้โหใครอีกหนึ่ง เออแดงมาละแล้วแดงมันลุกแล้วไอ้แดงเป็นนักสู้ด้วยเดี๋ยวประเด็นอะ เต็มเต็ม โอ้โหจบอะไรวะ แม่ อะไรวะต้องพูดคำนี้เลย เหมือนจะมาแต่ก็ยังไม่มานะ ยังไม่สุดแต่ยังไม่สุดอ่ะเออ แล้วทั้งกระดานไปสีเขียวมาจังหวะนี้ต้องสวยสวยเออมา ไปครับหรู หรูเรื่องนะหรูเรื่อง โอ้โหได้อยู่ โอ้โหไม่มาวะไป เพิ่มไม้กันครับไม้ละสี่ร้อยไปเลยนะจัดไปเลยจำๆน้าแมวมั่นใจไม่ขาดทุนแน่นอน แต่ได้มากได้น้อยนี่อีกเรื่องจัดไป ขอจัดเต็มหน่อยครับไปกัดไปเลยสีเขียว เน้นๆแล้ว ค่อยๆระเบิดไปสี่ร้อยไป สีเขียวเน้นๆ สามพันสองร้อย ครับโอ้โห หนักอยู่นะดอกเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับแล้วเบิ้ลไปอีกโอ้โหอีก สองพันแปดร้อย โอ้ โอ้ได้เล่นเลย ได้เล่นเลย โอ้โหดอกนี้สวยเลยอะ น้าแมวว่าสวยมาก แล้วดู แล้วดูกัดไปทีนึงสีแดง โอเค โอเค ชอบตอนสีฟ้าไหลอะชอบตอนสีฟ้ามันหมุนนะเออเนี่ยแหละขอสีแดงขอสีแดงขอสีแดงโอ้โหไม่มาไม่เป็นไร ถือว่ากำไรอยู่ไม่เป็นไรแต่สีแดงลุกแน่นอน สีแดงลุกแน่นอนจังหวะนี้มาละ ต้องถึงแม่ต้องให้ถึงแม่ไม่ถึงแม่เลยอะ ถ้าถึงแม่นี่กรี๊ดบอกเลย แต่ไม่น่าถึงน่าจะยากหน่อยครับโอ้โหจริงๆด้วย เก้าพันแปด ครับสวยๆอยู่นะ มาอีกไม้หนึ่ง ขออีกไม้หนึ่งนะ กัดแจมๆให้น้ำแมวหน่อย แม่ไม่ออกมาบินเลยวันนี้ มาแค่ลูกๆสามตัว โอเคสีเขียวไปก่อนแล้ว จังหวะนี้สีฟ้าหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วสีแดงหน้ากระดานสวยๆไปเลยครับโอ้โหดอกนี้ หวานเจี๊ยบเลยนะ แล้วมาแล้วตัวแดงตัวแดงโดดเดี๋ยวตัวแดงโดดปึ๊บ วายแจ่มแจ่ม แจ่มแมวเฮ้ยโอ้โหไม่ถึง แม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันหมื่นสองครับโอ้โหเยอะนะ ทำไปเล่นนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้าแมวกับเกม Dragon Hatch นะครับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับลิงก์ใต้คลิปครับจิ้มได้เลยนะวันนี้น้าแมวไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ